ฝันพยากรณ์ ทำนายฝัน บอกเหตุดีเหตุร้าย พร้อมด้วย ตัวเลขนำโชคจากความฝัน เขียนหนังสือ ฝันว่าได้เขียนหนังสือด้วยมือซ้ายข้างที่ไม่ถนัด จะทายว่ามีผู้คิดปองร้าย ไม่มีเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ฝันเห็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ถ้าเป็นจำนวนน้อย ทายว่าจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าฝันเห็นกองไข่เป็นจำนวนมาก ทายว่าจะเกิดความยุ่งยากในครอบครัว ถ้าเป็นความฝันของนายแพทย์ จะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ เลขเสี่ยงโชค 2 ตัว 3 0 2 8 8 8 3 ตัว 282 และ 288 เข็มเย็บผ้า ฝันว่าได้จับเข็มเย็บผ้า หรือได้เห็นเข็มเย็บผ้า ทายว่าหญิงที่มีสามีจะตั้งครรภ์ แต่ถ้าเป็นหญิงโสดและชายโสด ทายว่าจะถูกยุยงให้แตกร้าวแตกความสามัคคีกับเพื่อนฝูง ไม่มีเลขเสี่ยงโชค ขันตักน้ำ ฝันว่าได้จับขันตักน้ำหรือเอาขันตักน้ำราดอาบตนเอง ทายว่าจะหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรคภัย ถ้ากำลังดำเนินธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็จะประสบผลสำเร็จอย่างมาก โดยที่ไม่คาดฝัน เลขเสี่ยงโชค 2 ตัว 8 0 8 2 8 8 3 ตัว 1 8 0 1 8 2 และ 188 ก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ชมและรับฟัง ในครั้งต่อไปเราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับอะไร ขอเชิญทุกท่านติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ